คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาอยู่กันในหน้าเกมกิเลนนะครับ กับช่วงกูรักในรอบแรกนะ เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งล้างหน้าล้างตาเสร็จ เจ๊สวยแจ้งเกมมาพอดี ก็เลยเข้ามาจัดกันสักหน่อย รอบนี้9โมงถึง10โมงนะครับ ในกลุ่ม2ค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิม ที่ซื้อได้ก็มีกิเลนกับ TO นะครับ เราก็เลือกมากิเลนแล้วกันนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร อันนี้เขาไปโบบาตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับ โอเคมาจัดเกมนี้กันดีกว่า ป่ะลุย อ่ะนะครับ ทุน300นะ300เอามาน้อยก็เบ็ดน้อยนะครับ
Okay.
ไม่เอาอ่ะ ไป2ซื้อ150โอเคได้เหรียญเจไหม มีได้ผักนะครับ โอเคเจต่อ10ได้10ผัก อู้หูวาย2ตัว ไม่โดนอ่ะดูดิ เคเยอะโอเคซื้อมา
Okay.
มีแถมหรือเปล่า โอเคครับมา5ตัว เฮ้ยดูดีมีคูณด้วย9คูณ3ได้อยู่ ยังไง โอ้โหว้าว ได้ฟรีมา1แต่ยังไม่จ่ายเลยนะ จะรอดไหมเนี่ย เจได้ เคต่อมีวาย อีได้ถังได้ถัง ยังไงเพื่อน พักหนึ่งเรียน2มา35 บาท ตามเบ็ดนะ ยังไง 10K J1 ได้ครับ13ไหม สุดท้าย ได้เหรียญ Q1 J2 มา ได้ Q นะครับโอเค JK <laughs> ได้มาดิ มี Y จัดมาแจมแจม K3 โอเคครับสวย ขออะไรก็ได้อย่างนั้นบ้างนะ K เหรียญต่อ <laughs> โอเคครับมาเป็นกำไรเฉย กับคอมโบสุดท้ายนะ207โอ้โห258กำไรก็108 บาท400เหรอเพิ่มเบ็ดมา เบ็ด3นะครับเพิ่มไปบาทเดียวพอ ยังไม่กล้าเสี่ยง คอมโบดีนะเนี่ย ผัก2 <laughs> ไม่ลง ยังไงได้อยู่ อุ้ย แต่ข้างนอกก็คอมโบ ลิ้นพันข้างนอกก็คอมโบดี เคได้ J ต่อ A1 ได้ครับสวยอุ้ยมี Y ยังไงเพื่อนถุงได้แน่นอน ถุงมาY คู่ อุ้ย A เยอะอ่ะซื้อก็ซื้อมา225มีแถมหรือเปล่า อุ้ยเอาดี5ตัวมีตัวที่6ไหม มาหรือเปล่า <laughs> แถมครับมา6ตัว ปึ๊บ โอเคมีคูณ13คูณ2เอ้า มีวายช่อง2นะแต่ยังไม่ได้ J2 A3 ได้คิว J เปลี่ยนเป็น J โอ้โห10ได้ ฟรีมา1 ยังไง แต่มันก็ว่าวเก่งนะข้างในเนี่ย เฮ้ยกบเจ <laughs> สู้เขาหน่อย บาท คูณตั้ง10 11ละได้บาทเดียว3 บาท ดีที่มันได้แถมมาหนึ่งเอ้า ยังไง ได้10เปลี่ยนเป็น โอ้โหไม่มีคู่เลยนะ เจได้ เจได้ต่อ ยังไง13ไหม ทำไมจ่ายอย่างนี้อ่ะ โอ้โหไม้นี้เหงาเลย เหงามาก 88.80มาเทอร์โบ โอเค ยังไงต่อ ได้ A ดูดีนะมาซื้อเลย เฮ้ย6ตัวครับ <laughs> ยังไงอึ๊บอู้ เชี่ยโคตรเยอะแต่ไม่มีคูณเลย อู้20 20คูณ1เอาดิ มาก่อน เคมาก่อน ได้10ต่อถุงหนึ่งมา อุ้ยโคตรเยอะนะครับ20อ่ะ ทุกทีถ้า ตัว scatter มาเยอะอย่างนี้นะมันจะได้แค่ ถ้าหมุนก็หมุนทีละ1อ่ะได้ทีละ1นะ2อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่2 3 3 3 2อย่างนี้นะครับ A ได้ K 2ขอ K ได้ครับสวย มาดิ24อู้แต่คูณมันน้อยไปหน่อยแต่ถ้ามันคอมโบมันก็ได้อยู่นะ ได้ตัวแถมมาด้วย K ได้ เหรียญ3 Q 3มาดี เหรียญ3ถุง2 เคได้ KJ ยังไงได้เหรียญ J1 มา ได้10นะครับ J1 Q3 โอเคมี Y Q ได้ถุงได้ มาดี K ด้วย86 K ต่อ ยังไงอีก มีคอมโบดี โอเคมีกำไร215เหลืออีกตั้ง15หมุน ถ้าคอมโบดีอย่างเงี้ยคูณไปเรื่อยๆนะครับ J ได้ J ผักมาแถมหมุนฟรีอีกหนึ่งอะ <laughs> เดี๋ยวดูว่าจบเนี้ย มันจะได้กี่หมุน130เอาดิ นี่ <laughs> เพิ่มฟรีมาอีกหนึ่ง ยังไง ได้เหรียญฟรีมาอีกหนึ่งอะ อยู่นานอะรอบนี้ ยังไงอย่าเพิ่งเว้า อุ้ยอ่ะแถมฟรีมาหนึ่ง เคได้ฟรีลงมาอีกหนึ่ง <laughs> เป็นอมตะ ไม่ตายไม่ตายง่ายๆ เจได้เหรียญ1 13มา Q3 ก็ได้ยังไง ได้10เหรียญโอเค Q3 Q3 อ่ะ34ฟรีก็ยังลงนะครับเรื่อยๆ โอ้โหคิดดูถ้ามันไม่ใช่คูณ1อ่ะคูณ2คูณ3อ่ะคูณ2ตอนนี้คูณ40ไปแล้วนะ เฮ้ย เคได้13มาลงมาเหอะ โอ้โห ไม่ยอมคอมโบนะ เคได้25แต่ก็ได้เรื่อยๆมันจะถึง1,000หรือเปล่าเนี่ย แต่อย่าโลภเยอะนะครับเราเอาทุนมาแค่300นะ ยังไง โอเคครับ10ได้มีวายแล้วมาเหรียญเคได้แน่นอนดอกนี้เอาอะไรโอ้633เอาดิ เฮ้ยฟรีก็ยังลงอ่ะ <laughs> 835โอ้ 1,400ถึง 1,500 ไป 1,500 พอเลยนะ ใกล้เคียงก็ได้ แต่นี่ก็ใกล้เคียงละ ยังไงเพื่อน โอเค 10ได้ KA 3มาครับ K ได้ AQ 3ลงมา84 บาท โอ้แต่คูณมันน้อยอ่ะ ไม่อยากจะคิด คูณ2ก็ได้ ถ้าคูณ2นี่54แล้วนะ คูณตอนนี้ ยังไง ได้ Q K 2เหรียญหนึ่ง ได้ K ครับ เหรียญหนึ่งนะ เหรียญหนึ่ง โอ้ย มาดี เอาดิ 78เฮ้ย โอเค ถึง 1,500 เกินมาด้วย 153 จบไม้นี้พอดีกว่า <laughs> ฟรีเดียวเล่นนานอะรอบนี้ 1,594 นะครับ โอ้28 หมุนอะ <laughs> ที่ดู เศษ6อ่ะปัดซะ โอเค พอเลิกครับ ไม่โลภมากนะ ถือว่าเปิดดวงแรกของวันมาดีนะครับ รอบนี้เอาทุนมา300กำไร 1,400 พอได้แล้วนะครับ ทุนเราไม่ได้เยอะนะ เราอย่าไปแบบ 2,000 3,000 อะไรเงี้ย ถ้าแค่นี้มันก็เกือบละ เกือบ 2,000 ละ พอก่อนนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมก่อนจากนะ ฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ